สวัสดีครับวันนี้เกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับมีอีเวนต์ใหม่ครับเป็นอีเวนต์ของ KIZUNA Clash ครับซึ่งรอบนี้ครับเป็น KIZUNA ของน้องต่ายครับได้มาแล้วครับ ซึ่ง KIZUNA รอบนี้ก็เหมือนทุกรอบครับก็แค่ลงเล่นเก็บอ่าเก็บเจ้าตัวสีเขียวครับรอบนี้เป็นตัวสีเขียวนะครับเก็บตัวสีเขียวไปเพื่อเปิดกาชานะครับ ซึ่งกาชาในรอบๆนี้ครับจะเป็นกาชาเพื่อหาลูกแก้วของน้องต่ายนะครับซึ่งผมแนะนำนะครับว่า กาชาในกล่องที่หนึ่งนั้นให้เปิดหาเจ้าตัวสีทองให้ได้ กล่องสองครับเปิดหาลูกแก้วของน้องต่ายให้ได้นะครับก่อนที่จะขึ้นไปกล่องต่อไปเนาะ กล่องสามครับเปิดหาลูกแก้วของน้องต่ายนะครับ กล่องสี่ก็ลูกแก้วของน้องต่ายนะครับแล้วก็มีพวกเพชรด้วย กล่องห้าครับก็จะมีลูกแก้วของน้องต่ายแล้วก็เพชรแล้วก็ตัวทองนะครับ กล่องหกครับก็ลูกแก้วของน้องต่ายกับตัวสีทองนะครับแนะนำเปิดลูกแก้วของน้องต่ายให้ได้ก่อนที่จะขึ้นไปกล่องต่อไปนะครับถ้าหากขึ้นไปกล่องต่อไปแล้วจะไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะครับเน้นย้ำเลยพยายามเปิดหาลูกแก้วให้ได้ก่อนจะขึ้นไปกล่องต่อไปนะครับ ซึ่งด่านในรอบๆนี้ครับซึ่งเป็นด่านที่ผมคิดว่า ถ้าใครมีตัวละครเยอะมันก็ผ่านง่ายอยู่หรอกแต่ถ้าใครที่มีตัวละครน้อยก็อาจจะลำบากนิดนึงซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ครับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าให้ลงแบบสามดาวก็พอนะครับแนะนำลงแบบสามดาวก็พอส่วนถ้าใครที่ลงไหวก็ลงแบบสิบดาวไปเลยนะครับเพราะมันจะได้เหรียญหรือตั๋วเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ซึ่งรอบนี้ครับตัวละครที่ได้รับการบูสต์ค่าพลังมีอะไรบ้างเอ่ยไปดูกันหน่อยสิ โอ้เยอะเลยครับ ก็ตัวละครที่ได้รับการบูสต์ค่าพลังครับส่วนมากจะเป็นตัวละครฟรีนะครับซึ่งตัวละครไม่ฟรีก็มีแค่สามตัวบนครับคือคุซันอาคาอินุและก็ฟูจิโทระนะครับสามตัวละครนี้คือหกดาวส่วนนอกนั้นคือตัวละครฟรีนะครับสามารถไปหากันได้ตัวละครพวกนี้ครับจะมีค่าพลังเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับแล้วก็เวลา cooldown ของไม่ตายจะเร็วขึ้นสิบห้า turn นะครับ เริ่มจากบอสสีเหลืองนะครับซึ่งบอสสีเหลืองนั้นเงื่อนไขก็คือ ถ้าหากตัวละครของเราครับเป็นสีเขียวสีเหลืองสีม่วงครับ skill ไม่ตายจะเต็ม max นะครับพอเริ่มด่านเริ่มเกมมาศัตรูกลุ่มที่สองนั้นจะมีการ buff ช็อตใส่เรานะครับส่วนบอสนั้นจะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วและก็ buff พลังโจมตีให้ทีมเรา หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับและก็จะมี buff ไม่ตายด้วย โอเคครับเราไปลุยกันเลยครับบอสสีเหลืองครับ ซึ่งบอสสีเหลืองครับผมใช้ทีมทีมนี้นะครับในการผ่านด่านครับก็เป็นทีมของนายมิจัง and โรบินจังหกดาวนะครับก็เพิ่งเปิดได้เลยเพิ่งเปิดได้จากกาชาก่อนหน้านี้เลยได้ใช้งานเลยครับนายมิจัง and โรบินจังนะครับ แล้วก็ลูกเรือก็จะมีฟูจิโทระครับซึ่งเป็นหกดาวบวกตัวละครใหม่นะครับนี่คือตัวละครใหม่นะครับหกดาวบวกตัวใหม่เลยใครมีก็อัปเกรดขึ้นหกดาวบวกด้วยล่ะ แล้วก็ ตัวละครฟรีครับ ไอ้เจ้าอ่าชื่ออะไรนะรีเบคก้า and ไวโอเลตจังนะครับ ตัวละครฟรีนะ แล้วก็คาตาคุริครับคาตาคุริหกดาวบวกครับ แล้วก็บิ๊กมัมครับ ซึ่งเป็นบิ๊กมัมครับในร่างของ KIZUNA ในรอบที่แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ไปลุยกันเลย มาเริ่มกันเลยครับ ก็มาถึงครับตัวละครสีเขียว สีเหลือง สีม่วงครับ skill ไม่ตายจัดเต็ม max กันนะครับ พอเริ่มด่านเรื่องเกมมา พอเริ่มด่านมาครับ ผมก็จะกดสลับตัวครับ เปลี่ยนตัวก่อน เปลี่ยนตัวเป็นสีม่วงครับ แล้วก็ตีเลยครับ ศัตรูกลุ่มที่สองครับ จะเจอกันนามิจังนะครับ ก็มาถึงครับ เราจะติดช็อตนะครับสาม turn ติดช็อตสาม turn ซึ่งตรงจุดนี้ครับ ก็ใช้ skill ของ นามิจัง and โรบินจังครับ skill ไม่ตาย ซึ่ง skill ไม่ตายของ ตัวละครตัวนี้เห็นทีไรก็ ไม่อยากกดข้ามเลย <laughs> ไม่อยากกดข้ามเลย ก็จะล้าง buff ช็อตออกไปนะครับ แล้วก็จะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วด้วยหนึ่ง turn แล้วก็ตีกันเลยครับ แล้วก็บอสใหญ่ครับ น้องต่าย ก็มาถึงครับ น้องต่ายก็จะ buff หกเหลี่ยมครับ กันการเพิ่ม turn กันการลดเกราะกันการติดพิษ เก้าสิบเก้า turn ครับ แล้วก็จะมี buff ไม่ตายสี่ turn ครับ แล้วก็จะ buff นี่ครับ เพิ่มพลังโจมตี และก็เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับทีมเรา หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า เก้าสิบเก้า turn ครับ ซึ่งมันไม่ใช่ buff ที่ดีนะครับ เพราะมันเพิ่มแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเอง ค่อนข้างจะกากมากๆ เพราะฉะนั้นครับ พอเจอมันครับ ให้ใช้ skill ของ Big Mom ครับ Big Mom ครับ จะล้าง buff ดีๆออกทั้งหมดนะครับ ซึ่งไอ้ buff เก้าสิบเก้า turn นั้นก็จะโดนล้างออกไปนะครับ พอล้างออกไปครับ Big Mom ก็จะ buff พลังโจมตี และ buff พลังโจมตีสีชนะทางแรงขึ้นให้หนึ่ง turn นะครับ และก็ใช้ skill ตัวละครที่เหลือทั้งหมดนะครับ ใช้ทั้งหมดเลย นามิจัง and โรบินจังอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ฟูจิโทระครับทำการ buff อา damage พิเศษครับ ตอนจบ turn นะครับ อู้ skill สวยฮะ skill สวยใช้กันได้เลย แล้วก็คาตาคุริ คาตาคุริครับจะทำการ buff พลังโจมตีโบนัสพิเศษครับหนึ่งร้อยเท่านะครับ ซึ่งต้องไปล่างหกดาวบวกเท่านั้นนะครับ ถ้าไปล่างหกดาวสีแดงมันก็ไม่ buff ให้นะครับ แล้วก็ ไวโอเลตแอนด์รีเบคก้าครับทำการ buff ล็อกเชดนะครับ น่ารัก <laughs> แล้วก็โจมตีได้เลยครับ
優しくしないわよ。
เรียบร้อยครับบอสน้องต่ายสีเหลืองนะครับ ต่อไปครับบอสสีแดงนะครับบอสสีแดงนั้นเงื่อนไขก็คือถ้าหาเป็นตัวละครสีแดงสีเขียวสีฟ้าครับ skill ไม้ตายจะเต็ม max นะครับพอเริ่มด่านเริ่มเกมมา แล้วก็ศัตรูกลุ่มที่สองนั้นจะมีการ buff พลังผ่าครึ่งนะครับส่วนบอสใหญ่ครับจะมีการปิดกั้น skill ไม้ตายครับแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับเป็นลูกแก้วมืดมนนะครับ ไปดูกันเลยครับบอสน้องต่ายสีแดงครับ ทีมที่ผมใช้ลงเล่นครับคือทีมทีมนะครับก็เป็นทีมกัปตันก็คือแชงกลุ่มครับกัปตันแชงกลุ่มนะครับหกดาว แล้วก็ซันจิเซลแบ็คครับหกดาวนะครับ แล้วก็อุซบครับอุซบหกดาวบวกนะครับต้องเป็นหกดาวบวกเท่านั้นนะ แล้วก็ลูฟี่ครับซึ่งเป็นลูฟี่ในร่างของตัวฟรีนะครับของ Treasure Map ลูฟี่ Treasure Map แล้วก็เซโต้ครับ เซโต้หกดาว แล้วก็ลูฟี่ and ลอครับหกดาวเช่นเดียวกันนะครับทีมก็มีประมาณนะครับ แต่มีหนึ่งอย่างครับที่ผมแนะนำเลยครับว่าควรมีนะครับก็คือตัวละครตัวนี้ครับเป็น support ครับนี่เลยควรจะหาตัวละครตัวนี้ครับมาเป็น support ให้กับซันจิครับซึ่ง support level ห้าก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีใส่ศัตรูที่ถูกเพิ่ม turn แรงยิ่งขึ้น หนึ่งจุดสาม เท่านะครับหนึ่ง turn ซึ่งมันจะเอามา combo กับไอ้เจ้าอุซบหกดาวบวกนะครับนี่คือ combo นะครับถ้าหากคุณไม่มี support ตัวละครตัวนี้อุซบหกดาวบวกก็ไม่ต้องใส่มานะครับ ไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ ซึ่งอาพอเริ่มมาครับผมแนะนำก่อนนะครับว่าทีมทีมนี้ต้องดอง turn ก่อนเพราะไอ้เจ้าแชงกลุ่มครับมันเป็นสีเหลือง skill ไม้ตายของแชงกลุ่มนั้นจะไม่เต็ม max นะครับพอเริ่มด่านเริ่มเกมมาจะไม่เต็ม max เพราะฉะนั้นครับพอเริ่มด่านเริ่มเกมมาแนะนำว่าให้ยื้อ turn ดอง turn จนกว่า skill ไม้ตายของแชงนั้นจะใช้งานได้ก่อนนะครับ ดอง turn ก่อน ซึ่งเต่านั้นเราสามารถดอง turn ได้ทั้งหมดคือหก turn นะครับก็ตัวละสาม turn นะครับ ดอง turn ไปก่อน ซึ่งที่ผมเอาแชงใส่เข้ามาเป็นกัปตันก็เพราะหนึ่งแชงนั้นสามารถล้าง buff ปิดกั้น skill ไม่ตายได้ สอง แชงนั้นจะมีการ buff ล็อก chain ครับ เอามาไว้ buff ล็อก chain และก็เอามาไว้ buff เอ้ยล้าง buff ปิดกั้น skill ไม่ตายนะครับ แต่ข้อเสียก็คือต้องมานั่งดอง turn เนี่ยแหละครับ มานั่งดอง turn ยื้อ turn กันหน่อยนะครับ แล้วก็ศัตรูกลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สองครับจะเจอกับ buff พลังผ่าครึ่งนะครับ ซึ่ง buff นี้เราจะตีเข้าเบานะครับ เห็นไหมครับ ตีเข้าเบามากๆเลยก็ยื้อ turn ดอง turn กันก่อนหนึ่ง turn นะครับ แล้วพอ turn สองครับ ให้กด skill ของลูฟี่กับลอครับ เปลี่ยนตัว กดลากลงครับ เปลี่ยนตัว ซึ่งพอกดลากลงเปลี่ยนตัวครับ ลูฟี่กับลอนั้นจะสามารถตีแบบทะลุเกราะได้นะครับ โอเค มาตีกันเลยครับ และก็บอสใหญ่ครับ บอสใหญ่ก็คือน้องต่ายสีแดงนะครับ skill น้องต่ายสวยงามไหมเนี่ย ก็มาถึงครับก็จะ buff อ่าปิดกั้น skill ไม่ตายสี่ turn ครับ แต่มีแชงครับ มันเลยล้างออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับ เป็นลูกแก้วมืดมน แล้วก็จะมี buff หกเหลี่ยมครับ กันการเพิ่ม turn กันการลดเกราะครับ แล้วก็กันการติดพิษ เก้าสิบเก้า turn นะครับ ก็อ่าใส่ skill ลูฟี่ก่อนครับ ลูฟี่ Treasure Map ครับทำการ buff พลังโจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เซตโต้ทำการ buff อาโบนัสการโจมตีพิเศษนะครับ แล้วก็ลูฟี่ and ลอครับจะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วครับ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้ว และก็แช้งกลุ่มครับ ทำการ buff ล็อก chain นะครับ และก็อุซบครับ ซึ่งอุซบหกดาวบวกครับ skill ไม้ตายของมันนั้น ถ้าหากชาร์จเต็ม max ครับ สามารถเพิ่ม turn ศัตรูได้แบบทะลุเกราะป้องกันหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวละครปกติครับ ถ้าไม่ใช่ร่างหกดาวบวกนั้น จะไม่สามารถเพิ่ม turn ได้นะครับ มีแต่อุซบหกดาวบวกเท่านั้นกับอาคาตาคุริที่สามารถเพิ่ม turn แบบทะลุเกราะป้องกันหกเหลี่ยมได้นะครับ และก็ใช้ซันจิครับทำการ buff อ่าพลังโจมตีครับ และเป็นลูกแก้วทั้งหมดครับ เป็นลูกแก้ว ที เอ็น ดี นะครับ และก็จะมี support ครับ ออกมา support อ่า buff พลังโจมตีใส่ศัตรูครับ ที่ถูกเพิ่ม turn แรงขึ้นด้วยนะครับ buff โจมตี และ support ก็ออกมาครับ buff โจมตีอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยครับ พอ buff ทุกอย่างครบครับ กดตีได้เลยครับ เรียบร้อยครับ บอสน้องต่ายสีแดงครับ และก็สุดท้ายครับ บอสน้องต่ายสีม่วงนะครับ เงื่อนไขก็คือถ้าหากมีตัวละครสีแดง สีเหลือง สีม่วงครับ skill ไม้ตายจะเต็ม max นะครับ พอเริ่มหนังเริ่มเกมมาศัตรูกลุ่มที่สองครับ จะมีการ buff ลดค่าพลังโจมตีนะครับ ส่วนบอสใหญ่ครับ จะมีการล็อกโซ่ครับใส่ตัวละครของทีมเราครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะมี buff เกราะสีฟ้านะครับ ไปลุยกันเลยครับ ทีมที่ผมใช้ครับคือทีมทีมนี้ครับก็เป็นทีมของกัปตันของคุซันสีเหลืองครับหกดาวนะครับหกดาวเหลือง แล้วก็นามิจังครับตัวละครฟรีนะครับนี่คือตัวละครฟรีนะครับนามิจังซึ่งสามารถไป drop จากด่านได้นะครับ เข้าไปหน้าอีเวนต์ครับมันจะมีด่านของมันอยู่นะครับ ไป drop มาได้นามิจัง แล้วก็อ่าไอ้เจ้าฮัจจิครับฮัจจิตัวละครตัวนี้สามารถเปลี่ยนเอาตัวละครอะไรก็ได้ ที่สามารถล้าง buff เกราะสีฟ้า หรือสามารถลดพลังป้องกันได้ครับ เอามาใส่ทีมนะครับ แล้วก็ฮิดาจังครับ ตัวละครกาชา แล้วก็โซโลครับ ซึ่งโซโลนั้นก็เป็นตัวละครฟรีนะครับ สามารถไป drop ได้ในด่านเดียวกับไอ้เจ้าพวกนามิจังนะครับ ไป drop ได้ แล้วก็เพื่อนครับคือแชงกลุ่มนะครับ ประมาณนี้ครับอ่าส่วน support นั้นใส่อะไรก็ได้ครับ ไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันครับ พอเริ่มด่านมาครับอาตัวละครสีแดง สีเหลือง สีม่วงครับ skill ไม้ตายจัดเต็ม max นะครับ พอเริ่มด่านมา ก็ตีผ่านไปครับกลุ่มแรก ศัตรูกลุ่มที่สองครับจะทำการ buff ลดค่าพลังโจมตีของเราครับสาม turn นะครับ ลดไปสาม turn ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าพยายาม อายื้อ turn ไว้หนึ่ง turn นะครับเพราะไอ้เจ้านี่มัน buff ลดไปสาม turn ใช่ไหมล่ะ turn นี้อย่าเพิ่งตีมันตายนะครับตีมันให้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งให้ตายนะครับและ turn ต่อไปค่อยตีให้ตายนะครับ เพราะถ้าคุณตีตายใน turn turn แรกครับถ้าหากคุณเจอบอสครับไอ้เจ้า buff ลดพลังโจมตีนั้นจะยังอยู่นะครับ turn แรกก็ไม่ได้ turn สามก็ไม่ได้ครับพยายามชนะใน turn ที่สองเท่านั้นนะครับ แล้วก็บอสใหญ่ครับน้องต่ายสีม่วงครับ ก็มาถึงก็ buff หกเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ buff เกราะสีฟ้าครับ แล้วก็จะล็อกโซ่ครับใส่ตัวละครแถวซ้ายมือครับหก turn นะครับถ้าหากมี อาร์ บี รองครับก็จะลดเหลือแค่สาม turn นะครับ ซึ่งก็ใช้นามิจังครับในการล้าง buff โซ่ออกไปนะครับ
魔法使いって呼んでね。
และก็ buff ทุกอย่างที่มี ฮินาจังครับ buff พลังโจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นนะครับ โซโลครับ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วนะครับ แชงกลุ่มครับ buff ล็อกเชนครับเหมือนเดิมเลย ฮัตจีครับทำการลดพลังป้องกันออกครับ แล้วก็คุซันครับทำการ buff พลังโจมตีนะครับแล้วก็เป็นลูกแก้วทั้งหมดด้วย
そんな隙があっちゃ勝てねえよ。
แล้วก็ตีได้เลยครับ เรียบร้อยครับบอสน้องต่ายสีม่วงนะครับ สามทีมก็มีประมาณนะครับซึ่งทีมที่ผมจัดมาครับสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะครับยังไงก็ลองดูว่าด่านด่านนี้เจออะไรลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันดูนะครับซึ่งทีมที่ผมใช้นั้นน่าจะได้ประมาณเลเวล สี่สิบ ห้าสิบ นะครับประมาณเลเวล ห้าสิบ เลยก็ค่อนข้างจะมี damage แรงนะครับรู้สึกว่าถ้า damage สูงสุดของทีมของผมนะครับน่าจะประมาณร้อยล้านครับประมาณร้อยล้านนะครับทำได้ครับก็เป็นทีมที่ผ่านได้ถึงชั้นประมาณห้าสิบนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับลิงก์ใต้คลิปนะสวัสดีครับ